โอเค มื้อนี้สาวปูเป้จะพามาชมสวนผักเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ผักสลัดจ้า ผักสลัดอีหยังก็สาวปูเป้เอิ้นบ่ถืก ชมสวนผักงามๆจ้าพี่น้องจ้า สดๆจากสวนเลยจ้าพี่น้อง อันนี้สวนเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า สาวปูเป้มาขอเพิ่นถ่ายจ้า ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่ามันงามนะจ้าพี่น้องจ้า งามหลายจ้ะ หม่องคุณก็มีจ้ะ ต้นน้อยๆกำลังสิเกิดจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นปลูกใส่กล่องโฟมนะจ้ะพี่น้อง ข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะจ้ะ สาวปูเป้สิยกให้เบิ่งนะจ้ะ จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิ นี่จ้ะ ก็สิเป็นฮากสิเนาะ จ้ะ นี่ก็สิฮากยาวๆ ข้างล่างก็สิเป็นน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ งามจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปูเป้ก็มาซื้อจากนี่ไปกินจ้ะ สดๆจากสวนเลยเนาะ มันแซ่บไง กรอบ แช่เย็นกรอบๆแซ่บพี่น้องจ้ะ อันนี้สิเป็นต้นน้อยๆมัน อันวิธีปลูกต้นกล้าเพิ่นจ้ะ เฮ็ดเพาะเป็นต้นอ่อนๆแล้วก็มาปลูกจั่งซี้จ้ะพี่น้อง จะเริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆจ้ะ สิใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ สีเขียว อันนี้สีแดงจ้ะ สีเขียวก็มีจ้ะพี่น้อง เขียวอยู่ฝั่งนู้น โคล่า หมาก็ตามมานะพี่น้องจ้ะ <laughs> ไปไสกับหมาตามจ้ะ โคล่า ตามมาอยู่นี่ลูก พามาเบิ่งสวนผักงามๆจ้า ต้นนี้งามพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ สาวปูเป้สิยกให้เบิ่งจ้ะ งามหลายพี่น้อง สอนจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่กำลังสิเกิดจ้ะ ตะปุตะปิ ต้นน้อยๆเนาะ เพิ่นกล้าไว้หลายอยู่แต่บ่ทันได้ใหญ่เนาะ เพิ่นก็เก็บไปขายอยู่เรื่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆสาวปูเป้ก็มาซื้อได้เลยจ้า สดๆจากสวนจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศเนาะแม่นบ่ จ้ะ สวน มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย หมากระถาอยู่จ้ะ <laughs> โคล่า มาหาแม่ตรงนี้ลูกมา มานั่งถ่าอยู่ปู๊นจ้ะพี่น้องจ้ะ โคล่าจ้ะ อันนี้ต้นกำลังใหญ่เนาะ จะเป็นสีเขียวเลยจ้ะพี่น้อง เขียวจ้ะ กล้องจะสั่นๆจังหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สาวปูเป้ถือ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวจ้ะ สีเขียวกำลังห่อจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่แม่นห่อหรอกเนาะพี่น้อง ว่ามันกำลังสิใหญ่นะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ปลูกคือกันจ้ะ ข้างล่างสิเป็นน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สวยงามมากเลยจ้ะ กรอบจ้ะพี่น้อง ถ้าแช่เย็นเนาะ สีแดง อันนี้เพิ่นเก็บไปขายจ้ะ ที่เป็นว่างๆ เนาะ เพิ่นเก็บไปขายมันใหญ่แล้วจ้ะ สวย ต้นกล้ามัน อันนี้ต้นกล้าจ้ะ ต้นกล้ามันน้อยเป็นตาฮักเนาะ <laughs> จ้า ปลูกผักปลอดสารพิษได้จ้ะพี่น้อง ใส่กล่องโฟมเนาะค่ะเนาะ จ้า ข้างเทิงก็จะเป็นสีสวยงาม